ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ แป๊บเดียวนะคะถึงรั้วอนามัยแล้วนะคะ นี่ค่ะหญ้าอ่าเครือนะคะ มันรกมากใน เอฟ ซี มันเกาะสายไฟนะคะ สายไฟจนว่าหย่อนเอฟแซบนะคะ อันนี้ก็ ตัดขาดไปแล้วเนาะเดี๋ยวมันก็แห้งเดี๋ยวมันก็เหี่ยวนะคะ ตัดเพื่อมันให้ขาดเนาะตัดออกให้มันขาด คนตัดก็ตัดนะคะ คนทางก็ทาง เอฟ ซี เนาะ แป๊บเดียวนะคะส่วนเสื้อสีชมพูลุงเสือนะคะพี่น้อง <laughs> วัยรุ่นสร้างตัวค่ะ แปนเอิดเติดพี่น้อง <laughs> นะเมื่อก่อนนะมองไม่เห็นอะไรเลยนะรกมากนะ ทั้งเครื่องตัดหญ้าทั้งมีดนะคะได้ช่วยกันนะ ได้ยังกับข้าวเช้า ฮะ
เอาปลาแน่หรอ
โอ้หนึ่งปลา
ก็พอกับกบแน่
อืม บะฮุง บะฮุงอันนี้คำซุกคำเรื่องในผัดเนื้อมันเละ เก็บแล้วก็มากินโลด หน่วยบักใหญ่ ปู่กินข้าวเช้าอิ่มแล้ว ของหวานบักฮุง มะละกอสุกนะคะ พาดแดดขนาด สิออกไปหาเก็บผักอยู่
เอาไปบ่อัน
อิ่มแล้วบ่ ของหวาน ยามาแล้วจากวัดนะคะ <laughs> ลุงเสือฝนมีดอีกแล้ว ถึงรั้วอนามัยนะคะ เอฟ ซี ถึงแล้วเนาะ โรงเรียนอนามัยนะรั้วติดกันนะคะ จากรั้วอนามัยก็ติด ศูนย์เด็กเล็กนะคะศูนย์เด็กเล็กบ้านวังเยี่ยมนะเมื่อก่อนเป็นป่าพี่น้องรกนะคะน่ากลัวนะคะตรงศูนย์เด็กเล็กนะเพราะว่ามันติดป่าช้านะคะ เมื่อก่อนข้างบนก็ไม่ค่อยมีบ้านคนนะคะมันยังเป็นป่ารก ทึบอยู่ ขึ้นไปอยู่ใหม่ๆเป็นตาย่านนะพี่น้อง เบิดคมแล้วผ้าลุงเสือนะฝนมีดฝนผ้าอยู่ ถึงรั้วอนามัยแล้วนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็พากันหยุดพักเหนื่อยอยู่นะคะ เอฟ ซี นะก็ไม่รู้ว่าเพิ่นจะไปทำสุดตรงไหนนะคะ ไม่รู้ว่าจะอ้อมขึ้นไปข้างบนนู้นอีกหรือเปล่า นะก็มีครูนะคะ ครูวังเยี่ยมเนาะ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านนะผู้ช่วยนะ แล้วก็ลูกบ้านนะคะ ก็หลายสิบคนอยู่นะคะ มา ช่วยกันนะคะเนาะร่วมด้วยช่วยกัน เอฟ ซี เนาะไม่นานก็เสร็จนะคะ คนละไม้ละมือนะคะนี่ค่ะ เสื้อแดงนี่คือครูนะคะ ครูโรงเรียนวังเยี่ยมนะคะ สูงคักนะคะ ครูอาจารย์ชัยวุฒินะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นครูนะคะ ครูบ้านวังเยี่ยม สูงมากเลยนะคะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ พักนะหลังจากพักเหนื่อยแล้วก็ไปต่อนะคะ ลุงเสือก็ทำต่อนะคะพูนเห็นเสื้อสีชมพูแวบๆนะคะ นี่ลุงเสือ โอ้ยใส่เสื้อสีชมพูลงมาเลยเมื่อนี้ ลุงเสือก็เอา มีดนะเอามีดเอาผ้ามานะคะมาถาง บางคนก็เอาเครื่องตัดหญ้ามานะคะซึ่งน้ำมันเขาก็ น่าจะมีอยู่เนาะมีให้เติมนะคะ นะก็ใครที่ไม่ได้ไปก็ออกเงินนะ ซื้อน้ำมูกน้ำมันนะคะน้ำกินนะคะ ลุงเสือค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะช่วยดูคลิปเป็นกำลังใจให้ภาษาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ